ลง YouTube หน่อยนะ โห25 บาทชามหนึ่งพิเศษ มีทุกอย่างมีทั้งตับหมูเนื้อ แยกอะไรนะแยก
ตรงไหนยังไม่รู้จักเลยตรงเนี้ย
อะไรอะไปสาลีเหรอ
แยกเกษตรชัยค่ะ
แยกเกษตรชัย ตลาดเกษตรชัย
คณะไม่มีพี่วันนี้
โอ้โห ชามละ20 บาทก๋วยเตี๋ยวถึงว่าทำไมคนรอ นี่คนไปแล้วนะเนี่ยยายพินรอนานแล้วถึงได้ถึงคิวอะเนี่ย หิวจัด
ลูกชิ้นพี่เป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
ซีฟู้ดครับ
ฮะ
ซีฟู้ดจ้ะ
ซีฟู้ดเนาะ
ครับ
ราดเลยนะครับ
ราดเลยครับ
ธรรมดา20พิเศษ25เดี๋ยวดูข้าวมันไก่ เดี๋ยวดู ขับรถมากินที่นี่ดีกว่า
ข้าวมันไก่มาแล้วค่ะ
ข้าวมันไก่นี่กี่บาทเนี่ย
ข้าวมันไก่อันนี้25ค่ะอันนี้30
อ๋อโห25 บาทก็จานเบ้อเร่อเบ้อเตือเลย ไก่เยอะเนี่ยไม่ได้มีแต่ข้าวเดี๋ยวชิมก่อนอร่อยไหม ได้บอกถูก อร่อย เอาน้ำเป๊ปซี่เนาะ
ซี่ก็ได้อะ
เป๊ปซี่ด้วยจ้ะ
ค่ะพี่ขวดนะคะ
จ้ะ คนรุ่นใหม่ต้องกินเป๊ปซี่
แก้วนี้คะ
2 แก้ว
อย่างเดียวเหรอ
เอาไอ้นั่นแก้วใหญ่เรามาใส่ อ๋อ ลูกชิ้น น้ำจิ้มซีฟู้ด
สีเขียวไม่
อยู่ข้างหน้า
ไม่ไหม้นะแม่เขียว
อันนี้ไหม้ ไหม้ไหมอ่ะเปลี่ยนไม้ เปลี่ยนไม้เปลี่ยนไม้ ถึงว่าทำไมเขาขายดี
เห็ด
ฮะ ลูกค้าร้านในเห็ดย่างเห็ดย่างบาร์บีคิวย่าง เดี๋ยวไปไหนไปดูเดี๋ยวขอกินก่อนนะ ดูพ่อค้าบาร์บีคิวกับเห็ดย่างนะ ต้องยืนรอตลอดอ่ะ ขายดีมาก ปิ้งออกไม่ทัน บาร์บีคิวไม้อย่างใหญ่เลย10 บาท เดี๋ยวไปถ่ายทีหลังเดี๋ยวขอกินก่อนนะจ๊ะ น่าจะอยู่ใกล้บ้านเราเนาะ รสชาติใช้ได้ ข้าวมันไก่เขาไม่เลี่ยนอร่อยเลย รสอ้อยมันเยอะมากเลยเนาะ ครึ่งจานนี่พินก็อิ่มละ เป็นเพราะหิวหรือเปล่าไม่รู้ว่ารู้สึกว่าอร่อย โอ้กินกันอิ่มตอนจะแตกหมดไป90 บาท <laughs> หิว
ขอบคุณนะคะ
จับไปท่าตะโกกันมาหิวมากค่ะร้านขายอะไรไม่มีเลยข้างทาง ขายดีทุกร้านร้านบาร์บีคิวคนรอตลอดอ่ะ ไม้ละ10 บาทบาร์บีคิวลูกชิ้นเห็ดย่าง แยกเกษตรชัย เจพินอิ่มกันตื้อแน่นท้องหมดไป90 บาท
130รวมนี่ด้วย
รวมเห็ดด้วย130 บาท
เอาไม่ได้เห็ด อืม
ไม่เอาอะไรเพิ่มแล้วเนาะ อยู่ตรงทางโค้งพอดีเลย รถวิ่งอ้อยตลอดรถเยอะมาก เดี๋ยวพาไปดูร้านเห็ดย่าง
อืม
รูปหน่อยเถอะหมด90 บาทอิ่มเตอร์อร่อยด้วย
ขอบคุณนะคะ
ขอถ่ายลง YouTube หน่อยนะ
ได้ครับเชิญ
อร่อยเนี่ยไม้ละ10 บาท
ใช่ครับ ลองบาร์บีคิวหรือยังครับ
คิดอิ่มแน่นท้องแล้วเอาใบคิวส่งไปใส่ไปสองไม้
ลองบาร์บีคิวสอง
กินเห็ดกับลูกชิ้นไปแล้วเอาซอสที่มะเขือเทศนะ อ๋อต้องรอเหรอ
รอครับ ของผมย่างให้ใหม่ๆ ไม่นานแล้วครับ
จ้ะ
เนี่ย10อันเนี้ยเขาสั่ง12ไม้รอประมาณ3-5 นาทีเอง
จ้ะได้จ้ะ
นี่มีย่างไว้ค่ะ เพราะว่า
ต้อง
มัน
ย่างใหม่ๆ น้ำจิ้มลูกชิ้นอร่อยมาก
แซ่บไหมครับ
แซ่บ
ทานเผ็ดได้นะคะ ใส่
เห็ดไม้เบ้อเร่อไม้ละ10 บาท
ตรงนี้มีแต่ของอร่อยฮะลองดูเรื่อย
อร่อยอร่อยอร่อยจริง
นี่คนนี้เที่ยวก่อนไปมาซื้อ3ไม้อะ ทีนี้ล่อไป12
อืม
ได้แล้วจ้าค่ะขอบคุณค่ะ
บาร์บีคิว
หมูชิ้นใหญ่หมูเป็นหมู
หมูเป็นหมูอะ
หมูเป็นหมูหั่นชิ้นเล็กแล้วมันเคี้ยวไม่เต็มปากไม่อร่อย
ใช่
ใช่ครับ
ต้อง
ชอบมากชิ้นใหญ่ๆเคี้ยวมันเต็มปาก ให้น้อยให้มากไม่เป็นไรขอชิ้นใหญ่
คนขายเนี่ยถือว่าอยู่นานๆ
ๆขายดี
ไม่ได้ขายวันเดียวเลิก
ต้องย่างไฟแรงๆอย่างเงี้ยเนาะหมูมันได้ไม่หด
ครับต้องย่างไฟแรงๆ
ถ้าย่างไฟน้อยๆน้ำหมูมันตกหมดไม่อร่อย
เคยย่างไว้
เนี่ยมัน แห้ง
พอย่างไว้แล้วมันแห้งมันดูไม่น่ากิน ก็เลยไม่ย่างไว้ดีกว่าแล้วผมส่วนตัวผมชอบกินของใหม่ๆร้อนๆด้วยผม
บอย
ใช่
ไม่ใช่อย่างนี้
บอยพี่ไปรับป้าติ๋มตอนไหน
เออเดี๋ยวจะไปรับนะไปรับ
เอา
รอแป๊บนึง
เดี๋ยวหนูไปปิดแก๊สก่อนงั้นเดี๋ยวให้แต้วไปปิดให้งั้นอ่ะ
รีบแก๊ส
เดี๋ยวโทรบอกแต้วไปปิดให้หน่อยดิ
กินแล้วคอมเมนต์ได้กินปุ๊บคอมเมนต์ได้เลยอร่อยไม่อร่อยบอก
อร่อยกินแล้ว
บาร์บีคิวนะ
บาร์บีคิวย่างแต่กินในนั้นเมื่อกี้นี้
6:30แล้วเนี่ยเขายังไม่ลงมาเหรอ
ก็ไปรับได้แล้วจะพูดกับเรา
ไป ไปไม่มา
รสอ้อยมันจะเยอะมากเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่เข้าไป
พี่เอาฝาหม้อที่ปิดได้น่ะเอาวางครอบหม้อไม่ต้องเอาพลาสติกออกนะแก๊สล่อว่าเอาฝาหม้อครอบไป เอาบาร์บีคิวออกมาด้วย ลืมผ้าไหมวะซักผ้าไว้ที่ร้านนะเนี่ย
อืม
เที่ยวก่อนก็ลืม อ้าวพ่อค้าหนีเป็นไงอ่ะลูกค้า
ไม่ ไม่ไม่เลย
หลับปีเลย โอ้ยมะเขือเทศใหญ่มันเป็นอย่างนี้ โอ้ยเยอะไป
ได้เลย
ทั้งหมด5 ไม้นะคะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวค่อยทานดีกว่า
นี่
ถ้ากินมะเขือเทศ
รอบาร์บีคิวก่อน
ชอบเหรอ
ค่ะซอสเยิ้ม
ขายไหมคะ
ๆอาทิตย์หน้ามาใหม่ได้แวะใหม่
นี้ จ้า ขายทุกวันค่ะ
จ้ะ
ยกเว้นกรณีแบบเฉิน
ฉุกเฉิน ใช่ จ้ะ
ขอบคุณนะคะ
จ้ะแม่ค้าน่ารักมาก
ขอบคุณค่ะ